สายป่าน สายป่านเอ้ย อุ้ย พากันมานอนอาบแดดเนาะ ดู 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 ดูเขา ดูเขา อุ้ย แต่ละตัวมานอนอาบแดด ว้ายเนาะ ฮะ ห้าตัว หกตัว อีกตัวหนึ่งไปไหนเนาะ ฮะ อีกตัวหนึ่งไปไหน โอ้ย นอนอาบแดด เช้าเช้านอนอาบแดดเนาะ โอ้ย มีความสุขจริงๆ เลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ สายป่านและเพื่อนๆ เว้ย พากันมานอนอาบแดด นอนอาบแดดอุ่นๆ เนาะ เนาะ สายป่านเนาะ นอนอาบแดดเนาะ อุ้ย แต่ละตัวมีความสุขหลายในการได้นอน ได้นอนอาบแดดตอนเช้าๆ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ดูสายป่าน เฮ้ย เนาะ